สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับสำหรับหัวนี้คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการเก็บงานนะครับให้มันสั้นให้มันขาวให้มันนวลแบบง่ายๆนะครับ อันนี้หลังจากที่ผมขึ้นทรงเสร็จนะครับผมก็จะใช้เบอร์ศูนย์นะครับในการไถเฉพาะด้านข้างกับท้ายทอยนะครับนี่ฮะ ไถความสูงก็อยู่ระดับ เหนือใบหูขึ้นไปนะครับสำหรับด้านข้างนะครับท้ายทอยเราก็กะเอาว่าเราจะเอาความสูงประมาณไหน อยู่ที่ทรงที่ลูกค้าสั่งลูกค้าต้องการนะครับนะครับมันก็จะเป็นขอบนะครับสังเกตว่าหลังใบหูทั้งซ้ายและขวาผมจะไม่ได้ไถ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาปรับคันโยกนะครับให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ นะฮะเพื่อที่ จะลบขอบผมนี่ฮะ ไถแล้วก็สะบัดนะครับไถแล้วก็สะบัดเป็นการไถย้ำๆวนไปนะครับให้มัน ดูนวลที่สุดนะครับโดยใช้มุมของแบตเตอรี่นะครับด้านใดด้านหนึ่งนะครับไถแล้วก็สะบัดแบบนี้มันก็จะลบขอบผมได้นะครับ ท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับไถแล้วก็สะบัด เป็นการลบขอบผมแบบง่ายๆนะครับที่อยากจะแนะนำน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับที่ ยังไม่มีความชำนาญยังไม่มีประสบการณ์นะครับเผื่อว่าจะได้นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน ด้านขวาก็ทำเหมือนกับด้านซ้ายนะครับ สังเกตได้ว่าหลังใบหูนะครับผมจะไม่ได้ไถนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็โยกไปด้านหลังให้สุดเลยนะครับเป็นการ ไล่เก็บรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ทำวนไปด้านซ้ายนะฮะ การที่เราโยกไปด้านหลังสุดนะครับมันก็จะไม่ได้สั้นมากนะครับเราก็ไล่ส่วนที่ มันยังดูยาวดูหนาดูไม่กลมกลืนนะครับเราไล่ขึ้นสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการไล่ระดับให้มันสูงขึ้นนะครับนี่ฮะถ่ายแล้วก็สะบัด มันก็จะดูนวลนะครับดูกลมกลืนขึ้น ด้านข้างก็ตะแคงนะครับฮะ กินแค่ครึ่งใบนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้หวีเล็กในการมาเก็บงานนะครับเก็บขอบผมนะครับให้มันเชื่อมให้มันดูกลมกลืนที่สุดนะครับหลังจากที่เราเก็บด้วยแบตเตอรี่มานะครับเราก็ใช้หวีรองนะครับค่อยๆไล่เก็บเป็นแถวๆกดแล้วก็ง้างกดแล้วก็ง้างนะครับใช้มุมแบตเตอรี่ในการไถ นะครับตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืนยังดูไม่เนียนเราก็ไถจนกว่ามันดูนวลดูเนียนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะพยายามดูให้จบคลิปนะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกันนะครับผมเองก็เป็นแค่ช่างคนหนึ่งนะครับที่อยากจะแบ่งปันนะครับเทคนิคนะครับให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับไล่เก็บนะครับทำเป็นแถวๆนะครับกดแล้วก็ง้างแล้วก็ใช้มุมจะเลื่อนในการไล่เก็บเนี่ยฮะ ตรงไหนที่มันดูหนาเราก็กดหวีให้แนบกับศีรษะแล้วก็ง้างหวีมาแล้วก็ใช้มุมจะเลื่อนในการไล่เก็บแบบนี้ นะครับ ทำไปแล้วก็ดูไปนะครับตรงไหนที่มันดูสวยดูเนียนก็พอนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่างเด็กยังไงก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับไว้เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆนะครับเราจะได้ดูได้นำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน แค่นี้ก็ดูสวยดูเนียนแล้วนะครับท้ายทอยก็จะดู slope ขึ้นดูทุยขึ้นนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับเก็บให้เนียนนะครับขอบผมหลังใบหูนะครับเราเก็บให้มันเนียนให้มันไปเชื่อมกันกับด้านข้างด้านขมับนะครับให้มันดูเนียนให้มันดูกลมกลืนที่สุด อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่อยากจะทำให้ดูนะครับวิธีเก็บงานนะครับถ้าใครที่ไม่ถนัดในการเก็บงานไม่ถนัดในการใช้อุปกรณ์นะครับลองดูคลิปนี้นะครับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็อยากจะแบ่งปันนะครับให้น้องๆนักเรียนช่างผมได้ดูไว้เป็นแนวทางกันนะครับ ไล่เก็บจนกว่ามันเนียนนะครับขอบผมนะครับที่มันเป็นขอบเป็นคลื่นนะครับเราใช้หวีไล่เก็บมันก็จะดูดูเนียนดูนวลนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเก็บขอบผมด้านบนนะครับด้วยหวีใหญ่นะครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นขอบเป็นคลื่นนะครับใช้หวียกขึ้นแล้วก็เล็มปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับทำแบบนี้วนไปนะครับเช็คไปวนไปตรงไหนที่สวยก็ไม่ต้องตัดนะครับตรงไหนที่ดูเนียนดูนวลก็เว้นไปนะครับตรงไหนที่ดูเป็นขอบเป็นคลื่นเราก็เก็บให้มันเท่ากันให้มันดูนวลดูเนียนที่สุดนะครับ นะครับทำแค่นี้ก็ดูนวลดูสวยนะครับ ดูเนียนดูกระชับดู กลมกลืนดีนะครับ ก็ฝากน้องๆนักเรียนช่างตัดผมด้วยกันแล้วกันนะครับ ดูให้จบคลิปแล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ แบ่งปัน เพื่อนๆพี่น้องได้ดูกันนะครับ ยังไงก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ แนวทางในการทำงานกันสำหรับคลิปนี้นี่ค่ะหลังเก็บเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ